นี่อะไรใบบุญ
ยังไม่ได้ตัดรองเท้าเลย
ไหน โอ้ดีมากถอดรองเท้านี่อะไรลูก อะไรครับ
ก็เฉาอีก
ไดโนเสาร์อีก ไดโนเสาร์สีอะไรคะ
เอา
ไดโนเสาร์สีเขียว
สีเขียว
แล้วนี่ตัวอะไรนี่
ต้องใส่รองเท้ามาด้วยสิ
นี่ตัวอะไรนี่ฮะ
นี่ของพานี่
นี่ตัวอะไร
อันนี้ของพาดอ่ะ
ไม่มีของใครแล้วครับลูก
อันนี้ของพา
แย่งยืมกันเล่นลูกยืมกันเล่น
เออพาเล่นนอนไหนอ่ะเดี๋ยวเราแต่งรองเท้ามาด้วยเดี๋ยวพี่เอาตังเร็วๆเดี๋ยวมาเอาตัง โอเคเอาตั้งก่อนนะพี่เอาคอยาวมาเอาคอยาวคอยาว
<laughs> นี่ของใบบุญตัวใหญ่นี่ไงลูก <laughs> ตัวใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมกอดได้เลย <coughs> เออนี่ทีเล็กเนี่ยทีเล็ก ว้า <coughs> ทีเล็กร้องว้า <coughs>
ไดโนเสาร์
นอนทับไดโนเสาร์เลยเออนอนทับไดโนเสาร์เลย
ดูอะ
<laughs> ทีเล็กมีลิ้นด้วยลูกไหนจมูกทีเล็กไหนจมูกทีเล็กเก่งมากไหนตาทีเล็ก
เดี๋ยวพี่มา
เออเดี๋ยวพี่มา
เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเลย
โอ้ คนนี้เพื่อนใบบุญหรือเปล่าครับ ฮะ
เมื่อกี้เราต้องออกกำลังกายน่ะไม่รถไถเดินตามด้วย
เหรอหนูชื่ออะไรเนี่ย
รถไถเดินตาม
รถชื่อรถไถรถตามเหรอแล้วคนนี้ชื่ออะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่อใบบุญไหมคนนี้ ใบบุญโอ้
เดี๋ยว อันนี้บ้านของหนู นี่ทำอะไรอ่ะ